ผู้ทำผู้นั้นเชื่อว่าเห็นเราตถาคตโยมังปานสติโสธรรมมังปสัสสติผู้ใดเห็นเราตถาคตผู้นั้นเชื่อว่าเห็นธรรมโยธรรมมังปานสติโปสปฏิจจสมุปปาทางปสัสสติผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นชื่อว่าเห็นปฏิจจสมุปบาทโยปฏิจจสมุปบาท,ทางปัสสติโสธรรมังปัสสติผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรมบทสวดปฏิจจสมุปบาทจากพระโอ์ อิทาภิกขเวอริยสาวกปฏิจจะสมุปปทันเยวัสาทุกังโยนิโซมนาสิกโรตีภิกษุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุมบาทน,นั้นเที่ยวดังนี้ว่าอิมัสมิงสติทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ยอมมีอิมัสสุปาธาอิทังอุปชัชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอาสติอิทังนาโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ยอมไม่มีอิมัสนิโรธาอิทังนิรุชตีเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปยาติทังได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชาปัจจยาสังขาราเพราะมีอวิชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายสังขารปัจจยาวิญญาณเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณวิญญาณปัจจยานามรูปัง เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปนามรูปปัจจายาสาายตนาเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสาายตนาสลายตนปัจจายาผัสโสเพราะมีสาายตนาเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ ผัสสะปัจจะยาเวทนาเพราะมีผาสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาปัจจะยาตัณหาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาตัณหาปัจจะยาอุปาทานางัง เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานอุปาทานปัจจยะยาภวะเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพเพาะว่ปัจจะยาชาติเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ชาติปัจจยาชารามรรณงโสกปริเทวะทุกขโทมนัตสุปายาสาสัมภวันตีเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชารามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัตอุปายาสัตทั้งหลายจึงเกิดขึ้นรบทวน เอวามีตัสเกวลาสทุกขคขันธัสสมุทโยโหตีความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้อภิชาาะตะเววาเสสวิราคานิรุธาสังคารนิโรโธ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชานั้นนั้นเที่ยวจึงมีความดับแห่งสังขารสังขารนิโรธาวิญญาณนิโรโทรเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณนิโรธานามรูปานิโรโธเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปนามรูปานิโรธาสลายตตานิโรโธเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนา สลายตาน,นิโรธาผัสสนิโรโทเพราะมีความดับแห่งสลายตนาจึงมีความดับแห่งผัสสะผัสสนิโรธาเวทนานิโรโทเพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เวทานานิโรธาตันหานิโรโธเพราะมีความดับแห่งเวทานาจึงมีความดับแห่งตัณหาตัณนานิโรธาอุปาทานานิโรโธเพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน อุปาทานานิโรธาภวนิโรโทเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพภาวนิโรธาชาตินิโร,ร<า>โทเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติชาตินิโรธาชาร,าารามรณัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสานิโรจันตีเพราะมีความดับแห่งชาตินั้นแลชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสัตถ์ทั้งหลายจึงดำสิ้น อิวามิตาสเกวลาสทุกขกันทัดสนิโรโทโหติติความดับลงแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ตถาคตเป็นแต่เพียงผู้บอก ทุมให้กิจจังอาตัปังอาคาตาโรตตาคตาปาติปันนาปโมคันติชายิโนมารพันธนาท่านทั้งหลายต้องทำความเพียรด้วยตนเองตถทาคตเป็นแต่เพียงผู้บอกผู้มีปกติเพ่งพินิจ จากพน้นจากบว่วงแห่งมาร